ไปชม ข่าวทะเลจีนตะวัน
Over in the East and South China Seas.
ออกและใต้กันค่ะ ปักกิ่งได้เพิ่มการอ้างสิทธิ์เรื่องเขตแดน เวียดนามกล่าวหาว่าเรือสำรวจของจีนลำหนึ่ง และเรือคุ้มกันได้ละเมิดอธิปไตยของเวียดนาม โดยเรียกร้องให้ปักกิ่งถอยเรือออกจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศเวียดนาม เรือลำดังกล่าวจอดนิ่งอยู่ในย่านนี้เป็นเวลา2 วันแล้ว จีนเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้อง โดยระบุว่าเรือของจีนดำเนินกิจกรรมที่ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งสองประเทศเผชิญหน้ากันมานานแล้วเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำเชิงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่จีนอ้างว่าเป็นของตนเอง เส้นทางการค้านี้มีมูลค่าการค้าทางเรือมากกว่าปีละ 3 ล้านล้านดอลลาร์ ในขณะเดียวกัน หน่วยยามฝั่งของจีนกล่าวเมื่อวันพุธที่แล้วว่า กองเรือของจีนเข้าสู่น่านน้ำรอบเกาะเซนกากุ และทำการลาดตระเวนภายในพื้นที่นั้น ปัจจุบันญี่ปุ่นเป็นผู้ควบคุมเกาะเหล่านี้ เวียดนามและญี่ปุ่นเป็นเพียงสองชาติซึ่งมีความขัดแย้งกับจีนคล้ายๆกัน จีนเพิ่งปล่อยทุ่นลอยน้ำ3ทุ่นแถบหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่เป็นข้อพิพาท หลังจากฟิลิปปินส์ก็ปล่อยทุ่นเหมือนกัน